สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำน้ำยาป่ากระป๋องนะเดี๋ยวก๊อฟจะเอาเครื่องทั้งหมดไปต้มนะคะมี อันนี้นะพริกแห้ง หอมแดงกระเทียม ข่าตะไคร้นะคะ มือโดนหม้อ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็กระชายนะ ไปต้มให้นิ่มนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาปั่นนะ พอเครื่องทุกอย่างนิ่มนะคะทุกคนก็จะตักขึ้นมาเอาไปปั่นนะ ก็จะปั่นทุกอย่างนะคะยกเว้นใบมะกรูดอย่างเดียวนะจะแยกใบมะกรูดออกนะ หาจานมาใส่ใบมะกรูด ก็จะปั่นเครื่องก่อนนะคะค่อยเอาปลากระป๋องลงไปนะ อันนี้มันไม่ใช่ปลากระป๋องไทยนะคะทุกคนมันเป็นปลากระป๋อง ยี่ห้อฝรั่งนะแต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะ มันเป็นซาดีนใน tomato sauce นะคะก็เหมือนกันนะเหมือนกับของไทยนะ เอาแต่เนื้อลงไปปั่นนะ หาของไทยไม่ได้นะแถวนี้มีแต่ของฝรั่ง โอเค แค่นี้ก็ได้นะคะเนื้อก็เริ่มฟูแล้ว เสร็จแล้วใช้น้ำตัวเดิมนะคะก็จะใส่เครื่องแกงที่ก็ ปั่นไปเมื่อกี้นะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะทุกคนก็จะใส่ปลาร้าลงไป1 ทัพพีนะ ปลาร้ากับน้ำปลานะคะ ลูกชิ้นปลาลงไปนะ หลังจากนั้นตามด้วยต้นหอมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มากับเมนูขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ วันนี้ก็อยากกินขนมจีนนะ วันนี้อากาศร้อนมากนะคะทุกคนอยู่ที่ 30 องศานะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะ กลับไปกลับมานะ ยังไม่เข้าหน้าร้อนอย่างแท้จริงนะคะ หิวข้าวทุกคน <laughs> ก็มีถั่วงอกแล้วก็มี ถั่วฝักยาวนะคะ มีแตงกวานะ ผักเยอะอยู่ เมื่อวานหลอกแฟนพาไปในเมืองมานะ <laughs> พาไปเที่ยวในตัวเมืองมานะคะ นางไม่อยากไปนะ บังคับนางให้ไป แฟนก็นางจะไม่ชอบช้อปปิ้งนะ ถ้าเกิดจะไป เวลาไปซื้อของนะ เราต้องรู้เลยว่าจะไปซื้ออะไรนะคะ อย่างไปซื้อกระทะหม้อไหอะไรอย่างงี้นะ พอซื้อเสร็จก็กลับเลยนะ นางไม่มีการเดินเล่นอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นเวลาก๊อฟไปนะ ถ้าก๊อฟต้องการเดินนานๆ เดินเยอะๆ เดินดูของนะ ก๊อฟจะไปคนเดียวนะ เพราะว่าไปกับนางนี่นางนี่เบื่อง่ายนะแป๊บเดียวก็อยากกลับบ้านละ ช่วงนี้ก็หาดูหนังฝรั่งนะเพราะว่า ตอนแรกก็ดู Netflix อยู่นะ ดู Netflix แล้วก็เดี๋ยวนี้ เหมือนไม่ค่อยมีหนังใหม่นะคะเราก็เลย ไม่ได้ cancel นะก็ยังใช้ Netflix อยู่นะก็พยายาม ส่องดูนะคะว่าเขามีหนังอะไรเพิ่มมามันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็เลยไปสมัคร Stan นะ Stan STAN นะคะ Stan มันจะคล้ายๆ Netflix นะไว้สำหรับดูหนังนะคะ เป็นของอเมริกาน่าจะเป็นของอเมริกานะ เขาจะมีหนังค่อนข้างแตกต่างจาก Netflix นะเขาก็เลยไปสมัคร Stan นะ Stan ก็มีหนังหลายเรื่องนะที่ก๊อฟอยากดูนะเป็นซีรีส์ยาวเลยนะ แต่กบดูหนังกับแฟนกบไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าแฟนกบนางจะดู อะไรที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยนะ แบบฆ่ากันตาย มีฉากข่มขืนนั่นโน่นก็ดูแล้วก็กลัวนะ ก็เลยไม่อยากดูกับนางก็เราคือดูคนละอย่างกันนะ เราจะดูอะไรที่ซับซ้อนนางจะดูอะไรที่ว่า ค่อนข้างจะ ซีเรียสนิดนึงนะ เวลาดูหนังน่ากลัวก็คือจินตนาการสูงมากนะ เราจะคิดว่าเราอยู่ในหนังเลยอะ <laughs> เหมือนถ้าโดนอะไร โดนฆาตกรโดนอะไรวิ่งไล่นะ เรา รู้สึกเลยว่าเหมือนเราโดนวิ่งไล่นะ อินมาก ยังไงวันนี้ก๊อฟก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ